โรนัลโดครับยิงไปแล้ว900กว่าลูกครับตามมาติดไม่น้อยหน้ากันครับลิโอเนลเมสซี่ครับยิงไป800กว่าลูกครับวันนี้มาดูสถิติการยิงประตูของเมสซี่ครับว่าจะเทียบเท่าโรนัลโดได้หรือไม่ครับอ่ะเมื่อวานนี้ครับผมนำเสนอการยิงประตูของโรนัลโดฮะที่เขาบอกว่าจะยิงให้เกิน 1,000 ลูกนะครับและตอนนี้ยิงไปแล้ว900กว่าลูกนะครับอ่ะวันนี้มาดูของเมสซี่กันบ้างนะครับตอนนี้เมสซี่ยิงไปแล้ว800กว่าดูน้อยกว่าแต่อายุเมสซี่นั้นน้อยกว่านะครับโรนัลโดวันนี้40ครับส่วนเมสซี่อายุ37ถ้าเล่น40เท่ากันอาจจะแซงโรนัลโดด้วยก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ห่างกัน3ปีครับเมสซี่ครับยิงไปแล้ว800กว่าลูกครับมาดูสถิติกันครับลิโอเนลเมสซี่ครับเริ่มเล่นฟุตบอลนะครับตั้งแต่เด็กเลยนะครับเป็นเด็กฝึกของกรานโดลี่นะครับกับนิวโอบอยในอาร์เจนตินานะครับก่อนที่จะย้ายมาสู่บาร์เซโลนาเป็นเด็กฝึกของบาร์ซ่านะครับเริ่มต้นการค้าแข้งนะฮะในสโมสรเนี่ยเป็นบาร์ซ่า C กับบาร์ซ่า B ในปี 2003-2004 นะครับแต่ก็เล่นชุดใหญ่บ้างในปี 2004 รวมแล้วเนี่ยเล่นในลีกไปเนี่ย520 นัดยิงไป 474 ประตูให้กับบาร์เซโลนานะครับอยู่บาร์ซ่า 17 ปีนานมากนะไม่คิดจะย้ายไปไหนเลยสำหรับเมสซี่นะครับแต่ก็มีเหตุจำเป็นต้องให้ย้ายรวมแล้วเล่นในลีกเนี่ยนะครับ520 นัดยิง 474 ประตูนะครับบอลถ้วย 80 นัดยิงไป 56 ประตูนะครับบอลยุโรปครับยิงไป 120 ลูกนะครับแล้วตลอดการค้าแข้งให้กับบาร์ซ่าครับยิงไปทั้งสิ้น 672 ประตูครับโอ้โหในสำหรับบาร์ซ่าทีมเดียวตลอดเวลา 17 ปีนะครับ เมสซี่ก็ไม่คิดจะย้ายแหละครับแต่ว่ามีปัญหากับสโมสรนิดนึงเรื่องการเจรจาค่าตัวนะครับทำให้ต้องย้ายไปอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับในปี 2021-22 แล้วก็ 2022-23 รวมทั้งหมด 2 ฤดูกาลลงเล่นให้กับปารีสครับไป 58 นัด 2 ฤดูกาล 58 นัดครับยิงไป 22 ประตูครับบอลถ้วยไม่ยิงเลยนะครับ 9 ลูกครับรวมแล้วเนี่ยยิงให้ปารีสไป 32 ประตูนะครับอ่ะ2สโมสรครับบาร์ซ่า 672 สโมสรที่ 2 อีก 32 นะเป็น 704 ลูกนะครับสำหรับ 2 สโมสรนะแล้วก็เมสซี่ครับปัจจุบันเล่นอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่ครับทีมของเดวิดเบคแคมเป็นเจ้าของเล่นไปแล้ว 2 ฤดูกาลครับตอนนี้ยิงในทุกรายการครับอีก 34 ประตูรวม 3 สโมสรครับยิงไปทั้งสิ้น 749 ประตู 700 ประตูในสโมสรนะครับและยังไม่จบนะยังเล่นอยู่นะครับก็ยังคงจะยิงเรื่อยๆนะครับ ส่วนทีมชาติเจนติน่าครับเอาชุดใหญ่อย่างเดียวเลยนะเมสซี่ครับให้ยิงให้เจนติน่าไปเนี่ย61 ลูกนะครับจากลงสนามให้ทีมชาติเจนติน่าทั้งสิ้นเนี่ย191 นัดยิงไป 112 ประตูครับเมื่อกี้บวก700 กว่าเป็น 800 กว่าประตูนะฮะ รวมทั้งสิ้นเนี่ย821 ประตูข้างกากการลงสนามทั้งทีมชาติและสโมสรเนี่ย 1,050 นัดยิงไป 821 ประตูแถมให้นิดนึงครับมีแอสซิสต์ถึง 357 ประตูครับ ถือว่าลิโอเนลเมสซี่ครับทำสถิติมากมายฮะได้บัลลงดอร์ถึง 8 สมัยมากที่สุดด้วยนะครับ แล้วก็เป็นผู้เล่นที่แบบไอคอนไอดอลของใครหลายๆคนเลยที่แบบอยากเล่นฟุตบอลเหมือนเมสซี่นะอย่างชนาธิปก็ใช่นะชนาธิปสรงกระสินธ์ของเราเนี่ยก็ได้รับฉายาว่าเมสซี่เจนะครับเพราะสไตล์การเล่นตัวเล็กๆอะไรเงี้ยแต่ว่าครองบอลดียิงประตูได้คล้ายๆกันก็เป็นไอดอลหรือไอคอนของใครหลายๆคนนะฮะอันนี้คือสถิติการยิงประตูของเมสซี่นะครับวันนี้คอนเทนต์ดีๆต้องลาไปก่อนนะครับพบกันในคอนเทนต์ดีๆในโอกาสหน้าครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ